สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน หกโมงกว่าแล้ว ยังไม่ทันได้เห็นแสงอาทิตย์ ขึ้นพอสักผู้ เห็นดวงขึ้นอยู่ค่ะ แต่ว่า ไม่มีแสง จะแดดหรือไม่แดดไม่รู้ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกเลือบทุกไลค์อาจจะบ่ได้ไลค์เนาะค่ะ ช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยได้ไลค์ปานใดอ่ะ ทำเท่าที่ได้ <laughs> ทำเท่าที่ได้นั่นแหละค่ะ สวัสดีค่ะพี่เทพบุตรสุดที่รัก สวัสดีนะคะ <laughs> อัน เฮ็ดแล้วแล้ว มาแอบ <laughs> มาแอบถางหญ้าต่อค่ะ ถากหญ้าต่อค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เทพบุตร ขอบคุณหลายๆนะคะ อ้อยอาจจะบ่ได้ขึ้นไลฟ์แล้วพี่ช่วงนี้เนาะค่ะ แล้วคลิปก็บ่ค่อย <laughs> บ่ค่อยสิมีลง มานี่น่าสิตัดเป็นไฮไลท์ลงแล้วค่ะ นะคะ ก็ขออนุญาตทุกคนจะเป็นเป็นไฮไลท์นะคะ เพื่อสิให้มันจุดผ่านจุดจุดหนึ่งไปเนาะ <laughs> ว่าสิเก็บเหรียญให้ครบแล้วค่ะ แต่มันบ่บ่ค่อยมีเวลา บ่ค่อยมีเวลาในการเฮ็ดปานใด ถ้าสิครบก็สิอีกโดนอยู่เนาะ เพราะว่าตอนนี้บ่ บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดอะ หรือเป็นเจ้าของขี้คร้านบ่รู้เด้อ เป็นอาการแบบ ยังบ่ขยันก็ได้บ่ว่า ขอบคุณนะคะพี่เทพบุตร ขอบคุณมากมาย แสงอาทิตย์เราบ่เห็นเลย <laughs> เห็นแต่ดวงขึ้นมา เห็นแต่ดวงพระจันทร์ขึ้นมา แสงอาทิตย์รำไรอยู่หั่นนะคะ ถ้าเราดูอย่างนี้มันเป็นแสงแสงจั่งซี้เนาะค่ะ อันนี้คือซูมเลยค่ะนี่ แล้วก็มันอยากสั่นด้วยนะถ้าซูม โอ้ยบ่ขึ้นโดนเด้อค่ะ จะไม่ขึ้นนานนะคะ ขอบคุณมากมาย แต่ต่อไปน่าจะตัดเป็นไฮไลท์หลายกว่าเด้อค่ะ น่าจะเอาไฮไลท์ลงหลายกว่า ก็สิไลฟ์ประมาณยี่สิบนาที ยี่สิบนาทีนี่ก็สิได้ประมาณอันห้าไลฟ์แม่นบ่ไฮไลท์ห้าไฮไลท์ใช่ไหม <laughs> สี่สี่สี่ไฮไลท์นะคะ ประมาณนี้ล่ะ อ้อยก็สิตัดไปเป็นไฮไลท์ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้เอาเท่าที่ได้ค่ะ บ่ขยันปานใด ช็อตก็บ่ค่อยได้หาลงปานใดค่ะ เร่งในการเฮ็ดภารกิจหลายกว่า สวัสดีน้ำอ้อยหวาน สวัสดีค่ะพ่อพร อ้อยบ่อยากหวานแล้วอ้อยอยากขมแล้วค่ะ ตอนนี้ <laughs> ปวดฟัน ปวดฟันอีกรอบนึงแล้วเนาะบายดีนะบายดีค่ะ สบายดีอยู่ค่ะ แต่ก็สิบ่อาจสิบ่ได้ค่อยเห็นกันแม่นบ่พ่อพร จะไม่ได้ค่อยเห็นกันนะเห็นกันที่คลิปเด้อค่ะ เด้อเนาะค่ะอ้อยน่าสิอ๋อสามสี่มื้อไลฟ์เที่ยหนึ่งเนาะค่ะ <laughs> ก็ยี่สิบนาทีนะคะก็ขออนุญาตตัดเป็นไฮไลท์หลายกว่าเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> อ้อยขมมาตั้งว่า เอ้าพ่อพรตากแดดหลายๆมันก็สิเป็นอ้อยขมอ้อยเปรี้ยวไปซั่นล่ะค่ะ <laughs> อาจจะเป็นอ้อยขมอ้อยเปรี้ยวไปนำกันเป็นประมาณหนึ่งเลยล่ะ มาดายาช่วยกันเด้อค่ะเด้ออืม อันแทนา ได้ข้างหนึ่งแล้วเหลือข้างหนึ่ง <laughs> ได้ส่วนข้างบนเหลือกันส่วนข้างล่างเนี่ยฮะ อืม สามมือขึ้นเที่ยวซั่นอ้อยเปรี้ยวอ้อยเปรี้ยวซั่นตั่วเนาะตากแดด <laughs> เหงื่อออก <laughs> คืออยู่ว่าซั่น <laughs> มามาบ่มีงานเฮ็ดเดี๋ยวมาถาก ถางหญ้าซ้ำได้ไถไถหุดเนาะค่ะพ่อพร ซ้ำได้ได้ไถหุดขอโทษขออภัยเด้อค่ะบ่เอาอีกได้อีกเครื่องหนึ่งมา ก็เลยไปมาหนึ่ง นี่แหละค่ะ มาตอนเช้าๆตอนสายๆเราก็สิเข้าร่มแหน่เนาะค่ะ <laughs> เออ บ่ได้แท้ๆต้องเข้าร่มค่ะ มันไมยราบหลายโพดแหมพ่อพร ย่างไปไสก็มีแต่เหยียบแต่นี่อ้อยก็มาถากออก ถากออกก็คันแทนาแล้วก็สับเนี่ย สับข้าง ใน ในอัน ไร่นานำ เพราะว่า อ้อยก็บ่ได้มาเฮ็ดนาเป็นอันนั้นดอกค่ะเป็นกะละดอกค่ะอ้อยมาเห็นแล้วอ้อยก็เลยเอออยากถางออกซื่อๆอยากสับออกซื่อๆอ้อย ถามว่าสิได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่รู้คือกัน อืม พอว่างๆก็เลยมาเฮ็ดให้อ่าก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่น <laughs> ว่าจุดว่าจุดป่าอันจุดอันหญ้าเขาเจ้าบ่จุดอยู่ค่ะ <laughs> สับไปนำจูดไปนำ <laughs> แต่มันสิไหม้ได้อันช่วงคูคันแทนาแม่นบ่คันแทนา มันจะไหม้ช่วงนี้ มันบ่ได้ไหม้ลามไปเบิดไร่ไหมคะอะฮะ อืมเราก็เป็นกะการที่แบบว่าเออเราเราไม่ได้จุดไร่นานะ <laughs> อาจุดเป็นหม่องๆซื่อๆไหมคะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณแรงร่วมบุญนะคะ อิหยังก็ ถ้าดักจะอยากดังเดี๋ยวจัดให้สวัสดีคุณน้ำอ้อย สวัสดีเช่นกันนะคะ สวัสดีคุณ <laughs> คุณนางงามว่าซั่น <laughs> สวัสดีเช่นกันนะคะ โอ้ยเนาะ อันเปลี่ยน อ้อยก็มาถากหญ้านำล่ะค่ะอ้อยก็เลย ถากหญ้านำมาไปนำจุดไปนำ บ่ได้จุดอันนั้นนำเพิ่นเด้อนะ อิหยังกะ บ่มีแสงตะเวน <laughs> บ้านนอก <laughs> มันบ่มีนะคะ ลุ้นอยู่นี่ มันทำไม มันจะแดดร้อนไหมเนี่ยวันนี้ มันสิแดดร้อนบ่คะทุกคนมื้อนี้ <laughs> เผาหยังก็บ่ได้ดอกมันว่า <laughs> ถากดีๆเด้อมันสิ <laughs> มันสิบาดเด้นบ่โอ้ยถากดีอยู่ค่ะถากดีอยู่จับไปจับดีๆสวัสดีค่ะคุณแสงตะเอิญคุณแสงดาวสวัสดีนะคะขอบคุณหลายๆถากดีอยู่ว่ามันจับดีๆอยู่นี่ล่ะ ว่ามันจับดีอยู่เด้ มือบ่ทันได้โพงอยู่ <laughs> เลิฟสีค่ะขอบคุณหลายๆนะคะคุณแสงดาว อ่า อ้อยก็สิเอาขึ้นตัดเป็นไฮไลท์นะคะช่วงนี้เพราะว่า บ่ได้เฮ็ดคลิปนะคะทุกคนก็ขอโทษขออภัยนำ นะคะ อันพี่นำบอยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหมาแมว พี่แสงดาวสวัสดีค่ะนะคะจากคุณหมาแมวไทบ้านเลี้ยงเป็ดสวัสดีค่ะนะคะคุณแนนสวัสดีนะคะ <laughs> ฉากดีพะนะ <laughs> เอาไม่ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ก็ถากดีปานนี้ล่ะ แม่น้องเลค่ะเนาะค่ะจากอันไทบ้านเลี้ยงเป็ดสวัสดีทุกท่านค่ะเนาะค่ะจากคุณแสงดาวขอบคุณหลายๆนะคะ แจ้งแต่เว้นให้น้องมันอากาศหนาวหลายกว่าเนาะ สวัสดีค่ะคุณเป็ดเพิ่นว่าอืม พอพรจ้าจ้าจ้าเนาะค่ะ <laughs> จากคุณแนนเนาะค่ะ เช้ามายังกับมีแต่ แบตหน่อยแม่นบ่คะ <laughs> แบตสิเบิดบ่แม่น้องเลตามสบายเด้อค่ะตามสบาย แม่อ้อยแม่อ้อยแม่อ้อยพอหนึ่งพอหนึ่งพอหนึ่งสวัสดีค่ะ พี่แนนสวัสดีค่ะน้องค่ะจากหมาแมวสวัสดีค่ะคุณ <laughs> คุณแมวเนาะค่ะ จาก ถ้าอยากดังเดี๋ยวจัดให้มันว่าคุณแสงดาวสวัสดีค่ะนะจากคุณแนน สวัสดีครับทุกท่านเนาะค่ะจากพอหนึ่งพอหนึ่งอาสิไปเดินทางไปเหตุงานแล้วเนาะค่ะ แนนแนนคิดถึงคิดถึงคิดถึงนะคะ จากพอหนึ่งนะคะ แม่นแต่ฉันแชทมาได้ หาสิบกว่าแล้ว <laughs> แว่นเบิดคืนแม่นบ่คะ <laughs> เอ้ยแม่นางเลตอนนี้ จะใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วนะคะ คุณหนึ่งกันยาค่ะเนาะค่ะ จากอัน คุณแนนค่ะ อ่า ว่าเล่นเล่นบ่เล่นประมาณหนึ่งเลยค่ะนะคะ ก็สิบ่ได้ อ่า อีหยังก็ เขาเอิ่นว่า สิบ่ได้คือตอน ตอนที่เล่นจริงๆจังๆไหมคะตอนนั้นโทรศัพท์สามเครื่องสี่เครื่อง ตอนนี้สิใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วค่ะ ไม่ไม่ไม่ไหวกับการรายจ่ายแล้วค่ะ เพราะว่ามาอยู่บ้าน ก็รายจ่ายก็ประมาณนึง <laughs> เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดงานค่ะทุกคน ไม่ได้ทำงานเนาะ อืม เราไม่ไม่มีเงินเดือนนะคะ ตอนนี้ <laughs> เราบ่มีเงินเดือนค่ะทุกคน เราก็เลยไปประหยัดเอาจักหน่อยเนาะ อ่าคุณอันคุณหนึ่งตื่นแต่เช้าแท้เออเออ ดีแต่เช้าเออดีแต่เว้า <laughs> คุณหนึ่งดีแต่เว้าเนาะ เมื่อยหลาย นอกเมื่อคืน โอ้ยเนาะ อย่าไปเนาะอันนั้นเถอะอ้อยบ่ได้อันนั้นปานใดเด้อค่ะ <laughs> คือกันแม่นบ่ตอนนี้อ้อยเหลือเครื่องเดียวเด้อค่ะก็สิเห็น แต่บ้านใหญ่ อัน เนาะค่ะ ที่ตามคอมเมนต์ก็เห็นแต่บ้านใหญ่ส่วนมาก ก็สิเริ่มเริ่มเอ่อสองเครื่องนั่นก็สิเริ่มผ่อนผ่อนผ่อนลงแล้วค่ะ เพราะว่ารายจ่ายเรามัน มันบ่ balance กันกับตัวนี้แล้วล่ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้ค่ะ อ้าวสู้ๆกันไปค่ะ อืมค่ะ เดี๋ยวนี้ก็สิเห็นแต่ไฮไลท์ได้บัดนี้เนาะอืม หวัดดีไทบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะจากปอพร <laughs> เหลือสองสามจาก <laughs> อ้อยอ้อยสามก็อ้อยก็สิเหลือหนึ่งนี่ล่ะค่ะ แม่น้องเลียก็สิไปไปหนึ่งนี่ล่ะ <laughs> แต่ไปฮอดจอดบ่ถึงก็หลังบ้านเด้อค่ะเด้อ <laughs> เดี๋ยวไปจอดหลังบ้าน <laughs> พ่อบ้านสวัสดีค่ะเนาะค่ะจากแม่อันหมาแมวเนาะ พ่อพรจ้าเนาะค่ะ จากคุณแนน <laughs> เอาขอตัวก่อนเด้อจ้าขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ เอาก็สิไปประมาณไฮไลท์เด้อค่ะตอนนี้ จะเห็นอยู่ที่ไฮไลท์นะ <laughs> ตัดไฮไลท์มันช่วงนี้ <laughs> ก็สิประมาณเดียวกันคือกันนะเนาะอัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกคน พ่อหนึ่งก็เห็นพ่อหนึ่งก็เห็นแต่ไฮไลท์มาคือกันล่ะว่ะ อืม พ่อหนึ่งว่าก็งานหลายประมาณหนึ่งนี่ล่ะ เนาะพ่อหนึ่ง นั่นเสียงหมอลำมาแล้วเนาะ <laughs> ข่าวดีบารมีเจ้าบ้านข่าวดีค่ะ <laughs> อ๋อ ค่ะ คุณฤทธิ์อันดอนอัน ไว้ขึ้นไลน์แล้ว ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณมากมาย ข่าวดีอยู่เดะล่ะค่ะ มีเจ้าบ้าน <laughs> ไม่เอาจอบ เอาจอบพ่อ พ่อพรเอาจอบ เอาจอบพ่อพร เอาจอบถากค่ะ ถากดีคือหยังนี่ตัวค่ะ ถากบ่ดีลองเบิ่งตัว ที่ได้ซื้อใหม่ <laughs> ข้อยมักจอบ <laughs> มักอีหลีบ่ หาจอบแม่นบ่พ่อพร ไปหาจอบแม่นบ่ต้องไปหาจอบแม่ใบนะเนี่ย <laughs> ต้องไปหาจอบแม่ใบนำเดะนี่ โอ้ยใช้จอบใช้จอบค่ะทุกคน บ่อยู่เอานั่นนั่นน่ะ เพลงเขาแล้วค่ะ เพลงเขาแล้ว <laughs> แม่นบ่แม่นบ่พ่อพร ขออนุญาตนะคะมีเสียงเพลงเขา เสียงเขาบ่คะเสียงเพลงเขาบ่น้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำอ้อย น้ำน้ำน้ำอ้อยอ้อยอ้อยหวาน <laughs> จ้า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 ปานอ่ะเกลือหวานน้ำตาลเค็ม จะไว้ไปหุงข้าวก้อนเนาะค่ะตามสบายนะคะมาแมวเกลือหวานสวัสดีค่ะเนาะค่ะจากมาแมว สวัสดีค่ะคุณแสงดาวเนาะค่ะ จากพอพร ก็สิประมาณเดียวกันล่ะค่ะทุกคน ย่างไปย่างมาอยู่นี่ล่ะ อันนี้ถากเสร็จแล้วเด้พอพร อันนี้ถากสากเสร็จแล้ว อันนั้นยังถากถากได้เครื่องคัน ตัวนี้เสร็จแล้ว สวัสดีคุณแสงดาวนะจ๊ะ อากาศหนาวไหมคะ อากาศหนาวไหมพ่อพรอากาศหนาวไหมอยู่ที่นู่นนะ หนาวบ่ค่ะ คุณพรสวัสดีค่ะนะคะจากคุณแสงดาว สวัสดีเกลือหวานเจ้าบ่ <laughs> อัน เจ้าบ่เค็มติบ่ค่ะ เกลือหวานเนาะ พ่อพรหูบ่ว่าเกลือหวานเป็นจังได <laughs> ก็ยังก็ว่าเกลือหวานเกลือหวานน้ำตาลเค็มเนาะ บ่หนาว บ่หนาวบ่หนาว เอาขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณพ่อพรนะคะขอบคุณ พี่เทพบุตรเนาะค่ะ ขอบคุณคุณแสงดาวด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณคุณแนนเนาะค่ะขอบคุณหมาแมวเนาะค่ะพี่อ้อยก็สิได้ลงไหลเลยค่ะทำงานต่อเนาะค่ะ ขอขอบคุณมากมายนะคะ การแต่งตัวใหม่ๆสิ หวานอยู่ <laughs> คันแต่งงานใหม่ๆสิหวานอยู่พะนะ โอ้ยอ่านผิดเด้อว่างี้หั่น บ๊ายบายค่ะพ่อพรเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อค่ะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะนะคะ ขนาดขมยังหวานว่ะ บ๊ายบายนะคะพ่อพร